สวัสดีค่ะ เอ่อพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านเนาะ <laughs> ยายจ่อยคิดถึงนะคะ พี่น้องค่ะยายจ่อยก็เอาดอกไม้ เอ่อสวยๆ ดอกหญ้ามาโชว์เนาะแล้วก็อยากพูดถึงใครบางคน ซึ่งยายจ่อยคิดถึงมากสามวันแล้วที่ไม่เห็นนะคะ ยายจ่อยคาดว่าอาจจะมีพี่น้องทุกคนทุกท่านในชาว YouTube เนี่ยน่าจะรู้จักเนาะคือเอโรดี้นั่นเอง ยายจ่อยคิดถึงเอโรดี้นะเป็นห่วง เป็นห่วงว่าเอโรดี้หายไปไหนนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่าน ถ้าพี่น้องท่านใด พบเห็นเอโรดี้ที่ไหน ช่วยส่งข่าวให้ยายจ่อยด้วยนะคะยายจ่อยเป็นห่วงมากนะคะเอโรดี้ค่ะ กลับมาหายายจ่อยนะคะ พี่น้องช่วยสอดส่องช่วยดูด้วยนะคะเอโรดี้ไปโผล่ที่ไหนบอกเอโรดี้ด้วยนะคะ ซึ่งยายจ่อยเป็นห่วงมากเนาะเป็นห่วงในความผูกพันนะคะ ในความเป็นพี่น้องของเราชาว YouTube เนาะเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็รู้จักเอโรดี้นะคะ คือยายจ่อยเป็นห่วง ถ้าเอโรดี้ไปเที่ยวอ่ะยายจ่อยก็จะมีความสุขด้วยนะคะ แต่ถ้าเอโรดี้ไม่สบายหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอโรดี้ยายจ่อยก็เป็นห่วงนะคะ เอ่อ ยายจ่อยก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง รู้แต่ว่าเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงมากนะคะ เอโรดี้ค่ะ กลับมาไวๆนะคะ กลับมาหายายจ่อยและพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ เอโรดี้ และฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ส่งข่าวด้วยเนาะ ช่วยส่งข่าวด้วยว่าเอโรดี้อยู่ที่ไหน หรือว่าไปพบเจอช่องไหนช่องใดยายจ่อยตามหาทั่วนะคะ ตามหาเอโรดี้คนเดียวเลยสองวันมาแล้วเต็มๆ <laughs> นะคะ แล้วคุณพี่หยกด้วยนะคะ ซึ่งยายจ่อยเป็นห่วงมากนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่าน พี่น้องที่เป็นช่องดันดันพวกเราชาว YouTube เนาะยายจ่อยก็เป็นห่วงสุขภาพนะคะเออกลัวว่าเออจะป่วยจะอะไรอย่างนี้เนาะยายจ่อยขอบคุณนะคะ พี่น้องช่องดัน ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาดันชาว YouTube พี่น้องชาว YouTube ของเราเนาะอย่างพี่หยกไทย พี่ปราณี พี่ชายคนบ้านนอกอยุธยานะคะ แล้วก็เอโรดี้ที่หายไปนะคะ ทุกคนทุกท่านยายจ่อยยังเจอแต่เอโรดี้หายไปเลยนะคะยายจ่อยคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงมาก นะคะ พี่น้องคะฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยเนาะซึ่งยายจ่อยก็ทำงานไปยายจ่อยก็คิดไปนะคะสองวันแล้วที่ยายจ่อยไม่เจอไม่เห็นเลยสามวันสิสามวันแล้วนะคะสามวันทั้งวันนี้แล้วเนาะโอเค คลิปนี้ฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ตามหาเอโรดี้ที่รักของเรากันค่ะนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ที่มาฟังความอัดอั้นของยายจ่อยเนาะ <laughs> ยายจ่อยมาระบายความคิดถึงนะคะ bye bye นะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านถ้าพบเจอบอกยายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ